ครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีคร
บ
สวัสดีน้องนิวครับ
สวัสดีน้องนิว
ับ
พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
FC ถ่าหลายเติบอยู่ค่ะ
ทาไรเหรอว่าทาเจอเหรอ
โค้งสุดท้ายเลยเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
น้องนิวจิตสัมผัสของยินข่าวว่าไปขึ้นธูปขึ้นเทียนขอให้ ฝัน เพราะว่าตั้งแต่โตงวดบ่ฝันว่าซั่น
ครับ
อืม
ฝันมันเป็นเรื่องเป็นเล่านั่นแล้ววะ
ครับฝันเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า เลยฝันซ้ำบ่ค่ะบัดนี้
ฝันครับฝันเมื่อคืนครับ
โอ
ฝันกี่รอบครับผม
้ฝันเดียว
ฝันสองรอบครับเมื่อคืนนี่
เออ
ครับ ก็
รอบแรกฝันจังไดค่ะ
รอบแรกก็ฝันครับ ฝันว่าได้ตีกับก็อดซิลล่าครับ
โอ้มาฝันประหลาดเถอะบัดนี้
ครับรอบแรก
เออฝันตีกับกอซิลล่า
โอ
ก็ซี่ล่ะ
้
ครับผมก็ชนะครับผมตีก็อดซิลล่าผมก็ชนะ
อ๋อใช่แน่
โอ้
ครับแล้วทีนี้ก็
ก็สัน
อืม
ถือ
ตื่น
ถ้าแพ้นี่
กินได้ขันแพ้
แม่น
ครับ
ยังไม่หลุนอยู่เนาะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยตื่นครับตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วปกติหมาก็หอนอยู่แล้วครับทั้งคืนครับอยู่ห้องนั้น
อ่า
โอ
ไอ้ยะ
หมาหอนเป็น้เรื่องปกติครับ
โอ
อยู่หันนะ
้
ครับอยู่ห้องผม
ไอ้ยะ
มันดูหลายจนสิย้ายห้องแล้วติ
ครับ
หอยอยู่หอยอยู่ห้องเดียวน่ะ
ครับ
ห่วย
ก็ห้องที่นั่นนะครับที่ว่าเขามาให้งวดที่แล้วนะครับ
โอ้ที่เขามาเขียนใส่ประตูน่ะ
ห้องเดิมนะครับ ครับ
150นั่นแหละครับ
ครับ
โอ้ที่มันออก05
อืม
แม่นที่ผีไม่เขียนใส่ประตูเราน่ะ
แล้วก็ งวดนี้น้องนิวให้ตามเลขเก่านำที่ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์ยางแตกเนาะ
ครับ
7666เนาะน้องนิว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ให้ตามไว้คือเก่าปะค่ะ
ตามคือเก่าครับยังตามอยู่ครับ
อืม
ค่ะวันนี้ฝันรอบสองเดี๋ยว
อยากฟัง
ครับพอจะมานอนปั๊บ ที่นี่ก็ปิดไฟนอนเลยครับที่นี่ก็ฝันครับ
อืม ฝันอีก
ฝันว่าผมเนี่ย ไปบ้านจะไปบ้านเพื่อนครับแล้วที่นี่ในความฝันน่ะก็เป็นคนสูบบุหรี่ครับ แล้วที่นี่ผมก็เลยว่าเอา บุหรี่หมด ก็เลยว่าแวะซื้อครับ แวะซื้อข้างทาง แวะซื้อกระปูครับ
อืม
จะไหนคือเอิ้นปูมันแต่งตัวน่าจะ
แกก็เป็นคนแก่ๆครับแต่ว่าผมไม่เห็นว่าแกแต่งตัวไงหน้าตาไงครับแต่เสียง
อืม
อืม
เป็นคนแก่ครับ
อ
อืมื
ม
อายุหลายแล้ว
ยังผู้เฒ่า
แล้วก็เห็นแกนั่งท่านี้ครับนั่ง
โอ้
โอ
ไหน
ท่านี้นะครับ
้ นั่งท่าไหน
นั่งท่านี้โอ
ครับท่านี้ครับ
้
โอ
นาง
ถ้
้
สั้นเขา
าเหมือน
นั่งสั้นเขา
คนที่อยู่ในศาลนะครับนั่ง
โอ้
อืม
แม่เจ้าที่บอกนี่
ครับนั่งท่านี้ครับ
อ
เดี๋ยวเด้อให้เห็นืทานั่งเพิ่นก่อนเอานั่งข้างไปก่อนเด้อ
ม ครับ
ครับนั่งท่านี้ครับเหมือนคนสมัยแต่ก่อนเขานั่งกินเข่าวนะครับนั่งท่านี้
น้องนิว
อืม
ครับนั่ง
นางสั้นเข้าน่ะเจ้
อืมมานั่ง
ครับนั่งชันเข่านั่งชันเข่า
นั่งคืออันตายายอยู่ในศาลเดี๋ยวบัดนี้
เออ
อืม
ครับ
เนาะ
อืม
ทานั่งแบบรูปปั้นเลยอ่ะรูปปั้นตา
ครับ
อืม
ยายเลยอ่ะ
ครับในความฝันแกนั่งอย่างนี้
ครับ
โอ้
แล้วทีนี้ผมก็ไปถามสื่อบุหรี่แกละครับ
ค่ะ
แต่บุหรี่ที่แกให้มาน่ะเป็นยาซองครับเป็นบุหรี่ซองยาซอง
อืม
อืมยาซอง
ครับแต่ความจริงผมก็ไม่สูบบุหรี่หรอกแต่ในฝันนะผมสูบ
อื
อ
ความจริงนี่บ่สูบ
ืม
ครับไม่สูบ
ยาจักเทีย
ครับ
แต่ในฝันน่ะสูบ
ครับ
เพิ่นได้เอายาซ่องให้บ่ค่ะ
ครับเอาในยาซองให้ครับแล้วแกก็มี ที่แกสูบอยู่ในตัวหนึ่งครับ
อืม
แกก็ให้มา ยาสูบซองหนึ่งมันก็น่าจะมี20ตัวนะครับ
อืม
ค่ะ
โอ้
แกให้มาซองหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็เอาที่แกสูบนะให้มาใส่เข้ามาด้วยครับ
อืม
อืม
เป็น20ก็ได้เป็น 21 ก็ได้
ครับเป็น 20 ตัวพอดี
อืม
20ตัว
ครับ
บาดนี้
เอาออกมาดูดทรงหนึ่งก็ 19
บ้าน บ้านเลขที่ที่ไปนี่บ่ทันได้ฮอดเฮียนหมู่เลยแม่นบ่
อืม
ครับ
บ่มีบ้านเลขที่
ครับไม่มีบ้านครับ
อืมก็ตัดออกเลยเนาะบ้านเลขที่นี่บ่มี
แล้ว ครับ แต่ผมก็ไม่เอาเดแกยืนมาให้รอบแรกผมก็ไม่เอาครับที่ผม
อืม
อืม
แกเอาไม่เป็นไรหรอกปู่ครับเลยยื่นให้แกคืนแกก็ ไม่ยอมแกก็จะให้ผมให้ได้เลยไอ้ตัวที่ว่าแกสูบแล้วนะแต่ผมก็ไม่อยากเอาเพราะว่าแกสูบไปแล้วนี่นะ
อืม เออเออเออ
ครับ
อืม
แกก็ยื่นให้จนผมเอาก็เอาครับผมก็เลยหยิบมาหยิบไอ้ตัวที่แกสูบมาด้วย
อืม อืม
ผมก็เลยเอาไอ้ตัวที่แกสูบนะมาสูบ
เออ
ผมก็โอ้มันสูบไม่ได้ตูดมันเปียกหมดแล้วที่แกสูบนะ
เออเออ
ครับ
ตัวมันเปียก
แล้วก็ไปครับ แล้วผมก็ไปต่อเรื่อยๆจนถึง
อืม
บ้านเพื่อน
อืม
บ้านเพื่อนเนี่ยก็เป็นบ้านใครจำไม่ได้แต่ว่าเป็นเพื่อน
อืม
ครับดูแต่ว่าเป็นเพื่อน เพื่อนมันก็บอก ไปซื้อยาสูบผมก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าผมเนี่ยไปซื้อยาสูบก็ปูขางทางมา ทีนี้เพื่อนมันก็เลยโอ้ผีแน่นว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อื
ครับ
ม
ข้างทาง
ครับ เพื่อนมันก็บอกงี้นะครับ
แล้วก็ฝันนะ
ครับในความฝัน
ฝันซ้อนฝันนี่พี่น้องนี่เนาะ
อืม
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 ผมก็เลยตกใจครับ
หมู่อายุจักปีละค่ะที่ไปหา
เท่ากันครับเท่ากันครับผม
อายุเท่าไหร่เท่า
กับ25ย่าง26ครับ
โอ้ยังบ่ทัน26เต็ม
ครับ
ยังอยู่25อยู่
ครับ แต่ของเพื่อนในน่าจะ26แล้วครับเพราะส่วนใหญ่มันก็จะเกิดต้นปีกันครับ
อืม
อืม
เป็นปู่เอายาสูบให้
อืม สงสัยอยู่หมดยาสูบเลยนะพี่น้อง
หมายความ
อืม
สง
ว่าจังไดเนาะ
ยาสูบหนึ่งมัน20ม้วน
ครับยาสูบ
20 ม้วนถ้ามันเป็นเอาง่ายๆว่าถ้ามันเต็มซองมันก็จะเป็นอีกม้วนหนึ่งกับที่เพิ่นเอาให้ก็คือ 21ถ้า
ครับ
แต่ว่า
มันลดลงก็สิเป็น19พี่น้อง
มีราคาบ่ยาสูบนี่
ยาสูบบ่มีราคาครับบ่มีราคาดอก
ไม่มี ราคาครับ
บ่บอกเลยว่าจักบาท
ครับไม่ได้บอกครับ
แต่ว่ามี 20ม้วน
อ๋อ
ครับแกยื่นให้แล้วแกก็ยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยแกยิ้มให้ด้วย
อืม
อืม
ครับ
อืม
นี่ในพ่อยิ้มให้พ่อ
ครับยิ้มให้พร้อมครับยื่นให้แล้วก็ยิ้ม
เป็นตาญาติของนางสั้นเข้านี่แหละพี่น้อง
ครับนั่งชั้นเข่าพร้อม
เห็นแต่อยู่ในศาลเลยเนาะ
อืม
ตาใหญ่เนาะหรือภูมิเจ้าที่เจ้าบ้านบ่
สารตาสารยายแล้วแบบนั้นเนาะ
มีบ่ซั่นอยู่ในเรือน
เพิ่นแม่นสันตาสันยายเพิ่นมีฮอดยาสูบปานนี้พี่น้องแต่ว่า
ไม่มี ครับมียาสูบพร้อม
อืม
อืม
ไม่ใช่ท่านอยาก
อุ้ย
สูบบุหรี่คำหมากคำพูอย่างงี้ไหม
บ่แม่น
ก่อนที่ว่าผมจะฝันนี่ก็ คืนก่อนที่ว่าจะวันพระแกผมก็ได้ยินอยู่ครับคือจ่อยแท้วะเขาว่าอย่างงี้ครับ
นะ
โอ้
อืม
เขามาบอกผมว่ามึงคือจ่อยแท้เขาจริงๆ
นอนนอนอยู่น่ะ
ครับ
ย่างมาบอกน่ะ
โอ้
ครับ
ไม่ได้ฝัน
ผมก็เลยว่าเอ้าใครมาเรียกวะมันก็จ่อยเด็ผมว่าผมก็ไม่ได้จ่อยนะแกมาว่าให้ผมจ่อยอะไรอย่างนี้
คือจ้อยแล้วซั่น
ครับพอวันต่อไปแกก็เลยมานี่นะครับ
โอ
โอ
พอตอนวันพระ
้
้
ผมก็ฝันเลยทีนี้
โอ
ขึ้นแรกที่ว่าที่
้
ครับ
ถามน้องนิวที่บ้านถามน้องนิวว่าฝัน
ครับ
อืม
ไปน้องนิวว่าฝันกับเป็นเรื่องเป็นล่าดอก
ก็ไม่ฝัน ครับ
อืม
ได้ยินแต่เสียงคนมากถามว่ามึงคือจอยแท้แล้วว่าจังซี่
โอ
อ
นะพี่น้อง
้เพิ่นมาว่าจังซี่
ืม
ก็แกจะให้โชคหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
พุ่มบ่โศกมาให้บ่
จอยลายนะครับเขาว่าผมจอยลาย
อืม
น้องนิวก็อายุ25ย่าง26
ครับ25ย่าง26
ยาสูบนี่ที่มี20มวน
สูบมี20มวนเอาออกหนึ่งมวนออกมาสูบเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าเอาขึ้นไปแล้ว
เออแต่เอาให้คืนอยู่
ให้คืนแต่แกก็ไม่เอาแกก็ยื่นให้เราคืนเหมือนเดิมครับ
ครับ
อืม
ผมก็เลยจำใจต้องเอามา
แต่เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่ครับ
เอามาสูบเหมือนเดิม
ครับเอามาสูบเหมือนเดิม
โอ้ไม่ใช่เลขเข้าแล้วเหรอครับ
พี่น้องก็เอาตีใส่กันพี่น้อง
อืม
ก็ลองตีเบิ่ง ทั้งทีมงานตีออกมาเป็น20กับ21
น้อง น้องนิวตีเป็นตัวใดค่ะ
ครับ อืม
ก็ตีเหมือนกันนี่แหละครับเอาจำนวนยาสูบเนี่ยครับ
อืม
20แต่ว่าเอาออกม้วนหนึ่งสิเป็น19ได้บ่
แต่ผมก็ไม่ได้เอาออกเนี่ยผมก็เอามาทั้งหมด
เอามาทั้งหมด
อืมเอาออกแต่เอาขึ้นเบิดก็เป็น20คือเก่า
ครับเอามาทั้งหมด ครับ
แสดงว่าได้มาแล้วเพิ่นเอาหายแล้ว ยิ้มเปื่อยๆใส่อีกต่างหากเลย
อันนี้เป็น
ยิ้มให้อีก
อืม
เน้นความฝัน
อืม อันนี้เน้นความฝันน้องนิวเลยนะครับวันนี้
หันมาทางพี่น้ำเลยครับ
อืม
นี่พี่น้อง FC พี่น้องก็ขึ้นลงเอาเด้อระหว่าง20หรือสิขึ้นหรือสิลงกันแล้วใช้วิจารณญาณเอา
ครับอันนี้ก็คือสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะก็มี FC ขอมาอยู่เหมือนกันว่าที่ยางแตกอะยางหลังแตกอะ
ยังบ่ทันโค้งบ่ทันได้ออก
อ๋อยังไม่โค้งสุดท้าย
เพื่อเพิ่นฝันอีกเด้
อืม เขาถามว่าไอ้ยางที่แตกอะมีตัวเลขไหมนะครับผม เขาถามมานะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองฝากน้องนิวไปดูให้หน่อยนะครับผม
ก็ ทะเบียนรถนั่นเด้
ครับครับ
อืม
26เอ้ย
ทะเบียนหยังก่อนน้องนิว
666พี่น้อง
7666
ส่วน20 25 26นี่เป็น25 26นี่เป็นอายุเพิ่นพี่น้อง
ครับ
ส่วนเลขยาสูบปกติแอดเองก็ประมาณ20ม้วนนี่แหละ
ครับ 20 มวน
ซองหนึ่งเนาะ แต่ว่าถามมันซื้อว่าเพิ่นเอาออกไปแล้วมันก็จะเหลือ19เพิ่นเอาขึ้นมามันก็จะเตรียม20
ครับ
20อีหลีนบ่อาจารย์แหละ
แม่นพี่น้องกับพิจารณาเอา
เพราะว่าอาจารย์แหล่เพิ่นสูบประจำนะ
ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมบอก
อืม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นความฝันนะครับ
แม่น
FC ครับผม
ความฝันพิจารณาเบิ่งคนฝันแม่นค่ะ
เป็นความฝันของน้องนิวนะฮะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบแนวทางของน้องนิวนะครับผมครับขอขอบคุณน้องนิวครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ไลค์ผู้และคนถ่ายพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับ